ท่านผู้ฟังที่รักกำลังรับฟังรายการสุขกายสบายใจกับน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพร ทิพย์มงคลตองห้าตาพนาริน โดยกระผมพันโทไพโรจน์พนาริน น้ำมังคุดผสมสมุนไพร 24 ชนิด ผลิตโดยโรงงานมาตรฐาน GMP ฮัตสับมีอย.เรียบร้อยนะครับท่านผู้ฟัง ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะครับเพราะว่าเราบรรจุอยู่ในขวดแก้วอย่างดี ขวดแก้วฝาขวดล็อกสีทอง ถ้าเปิดแล้วมีลมเข้าเนี่ยไม่เสียแต่ถ้าขวดบิ่นแล้วแตกเนี่ยลมมันเข้าได้มันบูดนะท่านผู้ฟังนะอย่ากินเอาไปคืนที่ร้านแล้วก็ไปเปลี่ยนขวดใหม่แต่ถ้ามันบูด นะครับถ้ามันเสียอย่าไปกิน เปิดขวดแล้วต้องแช่ในตู้เย็น ไม่แช่ก็หาวิธีก็คือมีบางคนก็โทรมาถามว่าไม่มีตู้เย็นทำยังไงก็ปิดขวดให้แน่น เอาน้ำใส่ถังเอาไว้ น้ำใส่ถังเอาไว้ เสร็จแล้วก็แช่ไว้ในถังลอยไว้อย่างนั้นเนี่ยอยู่ได้หลายวันนะ 3-4 วันหมดก่อนที่มันจะมีโอกาสบูด <laughs> ฝากเอาไว้นะครับน้ำมังคุดทิพย์มงคลตองห้าตราพนาริน ท่านต้องการที่จะฟื้นฟูสุขภาพมีปัญหาเรื่องสุขภาพไปรักษาเป็นโรคนู้นโรคนี้รักษาโรคอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันยังไม่หาย คือเราไม่รู้หรอกว่ารักษาโรคป่วยมาเนี่ย จะไปรักษาได้ที่ไหนไม่มีใครรู้ นะครับเพราะว่าโรคบางอย่างรักษามันก็หาย บางอย่างรักษาก็ไม่หายบางอย่างไม่รักษามันก็หาย บางอย่างรักษาไม่รักษามันก็ไม่หายมันไม่แน่เสมอไป เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันขึ้นกับเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง ขึ้นกับการใช้ชีวิตของเราด้วย ขึ้นกับกรรมของเราด้วย นะครับ ฉะนั้นเขาโบราณก็ถึงพูดว่าบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หายที่หน่ายก็รัก บุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่าย ผมก็แต่ได้แต่อธิษฐานจิตนะครับว่า บุญกุศลที่ผมทำมาทุกอย่าง ให้คนที่กิน นะครับบุญอันนั้นอุทิศให้กับเทวดาเจ้ากรรมนายเวรของคนที่ดื่มน้ำมังคุด ให้คนที่กินที่ดื่มน้ำมังคุดมีสุขภาพดีขึ้น มีสุขภาพแข็งแรงขึ้น ให้มีอายุวรรณะสุขะพละนะถ้าโรคภัยไข้เจ็บมีก็พยายามให้หายด้วยบุญอันนั้นก็ให้หายไป นะครับก็ได้แต่อธิษฐานจิตอย่างนี้ ลองดูนะครับเผื่อว่าบุญเราสัมพันธ์กัน กินแล้วนึกถึงพระโพธิสัตว์กวนอิมก่อนจะกินนึกถึงพระโพธิสัตว์กวนอิม ก่อนจะกินนึกถึงหมออาชีวกโกมารภัจก่อนจะกินนึกถึงครูบาอาจารย์ของเราพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ ขอบุญบารมีของท่านเหล่านั้น มาช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้นช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปให้อธิษฐานจิตดังนั้นนะครับตั้งจิตให้ดี บุญมีจริงแรงอธิษฐานมีจริงครับท่านผู้ฟังก็ขอให้ท่านผู้ฟังที่ดื่มน้ำมังคุดที่มงคลตองห้าตราพนารินประสบความสำเร็จในการดูแลตัวเอง สั่งซื้อ 3 ขวดขึ้นไป โทรเบอร์นี้ส่งฟรีถึงบ้าน ติดต่อที่คุณนุอนุราช โทร 089 812 6043
ฟังดูสักทีผมมีของดีบอกพี่น้องชาวไทย ทิพย์มงคล55จำให้ได้ น้ำมังคุดสมุนไพรพนาริน ทุกโศกโรคภัยไม่มากำกลายเพียงได้ดื่มกิน น้ำมังคุดช่วยตานพลานหมดสิ้นรสชาติถูกลิ้น กินสบาย พนารินพนารินน้ำมังคุดชั้นดีกับ24สมุนไพร ต้านแบคทีเรีย เชื้อรายับยั้งเอนไซม์ต้นตอก่อเกิดโรคภัยสุดยอดกว่าใครยกให้พนาริน ฟังดูดีแท้พนารินดีแน่หากท่านได้ดื่มกิน พันโทไพโรจน์พนารินกล้าการันตีว่าดีจริง